ทำยังไงให้รักตัวเองเป็น เชื่อไหมครับ จากประสบการณ์ที่โอมได้โค้ชคนหลายๆคนมา โอมเจออย่างหนึ่งครับว่าเรารักตัวเองไม่ค่อยเป็นกัน แล้วเวลาเรารักตัวเองไม่ค่อยเป็นเนี่ย ประเด็นคือเราไม่รู้ด้วยว่าตอนนั้นอะเราไม่ได้รักตัวเอง คือมันเป็นเรื่องที่เหมือนจะง่ายนะครับในการที่เข้าไปสำรวจตัวเองว่าเรารักตัวเองจริงๆหรือเปล่า หรือเรากำลังรักคนอื่นเพื่อจะให้คนอื่นยอมรับเราโดยที่เราลืมที่จะรักตัวเอง มันมีกลไกภายในของเรา เพราะเราเป็นมนุษย์เนาะ เราอยากอยู่กับสังคม เราอยากเป็นที่รักนะครับ ซึ่งมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วแหละ ประเด็นตรงนี้ครับ ถ้าคุณอยากเป็นคนที่รักตัวเองจริงๆได้ ผมแนะนำว่าเราต้องเริ่มจากสิ่งที่หนึ่งก่อนครับ เท่าทันครับ คำว่าเท่าทันในที่นี้หมายถึงคุณต้องถามตัวเอง สังเกตตัวเอง แล้วก็วิเคราะห์ตัวเองจริงๆจังๆครับว่าณวันนี้ตอนนี้คุณรักตัวเองจริงๆหรือเปล่าครับคุณมองเข้าไปในกระจกอะคุณรู้สึกรักคนคนนั้นไหม ถ้าวันนี้คุณไม่รู้ว่าคุณจะตอบอย่างไรดี ผมขอให้คุณลองหลับตาและจินตนาการดูครับ อย่าทำตอนขับรถนะฮะ ลองหลับตาและจินตนาการดูครับว่าคุณกำลังมองไปที่กระจกและเห็นหน้าตัวเอง แล้วถามตัวเองนะครับว่าคุณรักคนคนนั้นอะศูนย์ถึงร้อยอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์ครับ เพราะถ้าคุณได้คำตอบนั้นมานะ คุณจะรู้เลยว่าเออมันอยู่ที่แบบหกสิบ สี่สิบ ฉันเกลียดแกนะเนี่ย หรือแบบ เจ็ดสิบ เก้าสิบ หรือแบบอาจจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ ไม่ว่าตัวเลขของคุณอยู่ที่ไหนนะครับ ไม่มีอะไรถูกแล้วก็ไม่มีอะไรผิดครับ สิ่งสำคัญคือคุณเท่าทันไหมอ่ะ คุณเคยได้ช้าลงแล้วก็มานั่งใคร่ครวญกับตัวเองไหมว่าคุณรักตัวเองมากน้อยขนาดไหนนะครับ นั่นคือเรื่องที่หนึ่งที่คุณควรทำครับ สองครับ เมื่อคุณเจอแล้วว่าคุณรักตัวเองอยู่ในระดับไหน ให้ถามคำถามที่สองกับตัวเองต่อครับว่าเราต้องทำอย่างไรล่ะ เราถึงจะรักตัวเองได้เพิ่มขึ้นครับ ใช่ครับ เวลาคุณถามตัวเองแบบนี้มันอาจจะดูเหมือนแบบเฮ้ยคุณโอมครับ ปกติผมต้องนั่งคุยกับตัวเองขนาดนี้เลยเหรอ ใช่ จัดเวลาฝึกใคร่ครวญแล้วก็คิดทบทวนชีวิตหน่อยนะครับ มันจะทำให้คุณได้เห็นมิติต่างๆ ดังนั้นพอคุณแค่ช้าลงนั่งพักแล้วลองคิดกับตัวเองดูว่าเออเนาะ เมื่อกี้ศูนย์ถึงร้อยฉันให้คะแนน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องทำไงดีนะ ถึงรู้สึกรักตัวเองได้มากขึ้น อ๋อ ต้องนอนพักผ่อนมากขึ้น ต้องกินอาหารดีขึ้น ต้องตามใจคนอื่นน้อยลง ต้องปฏิเสธให้เป็นบ้างนะ ต้องประสบความสำเร็จเพื่อตัวเองบ้าง ไม่ใช่เพื่อคนอื่น เนี่ยครับ มันอาจจะเป็นภาษาอะไรก็แล้วแต่ที่จิตใจของคุณส่งขึ้นมา ลองใคร่ครวญและทบทวนตัวเองดู และเรื่องที่สามครับ ถ้าคุณได้มาแล้ว คุณได้หนทางมาแล้วว่าคุณจะเดินหน้าต่อไง เพื่อให้ตัวเองมีความสุขนะครับ เพื่อให้คุณรักตัวเองได้มากขึ้น มันสำคัญมากครับ กับการที่คุณลงมือทำอย่างมีระเบียบวินัยกับสิ่งที่คุณบอกเมื่อกี้ คนบางคนอาจจะบอกว่า เออ ทำงานหนักมากเลย กลับไปถามตัวเอง ทำไงให้รักตัวเองมากขึ้น พักผ่อนให้มากกว่านี้ คุณก็จะได้รู้ครับว่าคุณต้องจริงจังนะ กับการที่คุณจะได้พักผ่อนมากกว่านี้ ในชีวิตจริงนะครับ คุณอาจจะทำบางอย่างให้สุดกับงานมาก คุณอาจจะถวายร่างกายของคุณให้กับคนรักของคุณแบบโอ้โหทำทุกอย่างแบบเหน็ดเหนื่อยมากนะครับ แต่สุดท้ายครับ เชื่อผมเถอะ คนแรกที่คุณต้องเริ่มรักให้เป็นก่อนจริงๆแหละ มันคือการที่คุณรักตัวเองเป็นก่อนครับ เพราะถ้าคุณรักตัวเองเต็มได้นะครับ คุณจะสามารถเติมความรักให้คนอื่นมากเท่าไหร่ก็ได้ครับ และในวันที่คุณเสียคนรักของคุณไป คุณก็ยังโอเคครับ เพราะคุณยังรักตัวเองเป็น และคุณก็ยังมีตัวเองอยู่ตรงนั้นครับ ดังนั้นนะครับ ใช้เวลา หนึ่ง ครับ ใคร่ครวญทบทวนตัวเองดูเนาะว่าคุณรักตัวเองเท่าไหร่ สอง ครับ ถามตัวเองมากขึ้นดูเนาะว่าต้องทำอะไรหรอ เราถึงจะรักตัวเองได้มากขึ้น และ สาม ครับ มีวินัยจริงจังกับการทำสิ่งนั้นจริงๆ หวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์อย่าลืมช่วยแชร์ให้ด้วยนะครับ กับพื้นที่การพัฒนาตัวเองของ Life Enricher และคุณกับผมเรามา Break Through ไปด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ